ทุกคนครับ ทุกคนเห็นอะไรกันไหมครับ ตรงอยู่ตรงนั้นเลยฮะ นั่นฮะ นั่นแหละครับ ตรงนั้นเลย Mangpor ช็อปนะฮะ บริการเติมเกม ไลน์เรนเจอร์ ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมถูกๆ ผมขอแนะนำร้าน Mangpor เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกนะครับ อีกมากมายเลย ใครที่สนใจนะครับ สามารถแอดไลน์ไปสอบถามร้าน Mangpor ได้เลยนะครับ สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับ อยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวในส่วนของตัวละคร Brownโสมภูเขานะฮะหรือเรียกกันว่า Brownโสมละกันนะ ซึ่งก็ต้องขอบคุณนะฮะคุณแฮปปี้นะครับที่ส่ง Brownโสมมาให้รีวิวนะครับก็ เลือด สองร้อยสี่สิบ ล้านเนาะอ่าพลังโจมตี หนึ่ง ล้าน ก็เกียร์ประมาณนี้เลย ธนูคิส อ่าห่วงยางเป็ดหน้าร้อนแล้วก็สร้อยคอมังกรนะฮะอ่ะ ในส่วนความสามารถความโจมตีอ่าความเร็วการโจมตีเร็วความเร็วเคลื่อนที่เร็วนะครับก็ใส่ในส่วนของหลบเป็นเท่าไหร่นะครับใส่หลบร้อยต้านร้อยสามอ่าร้อยยี่สิบนะครับแร่ธาตุเรนเจอร์ก็ไม่ได้เยอะมากเนาะอ่าซึ่ง ปล่อยตัวก็อยู่ที่ประมาณสองวิ สองจุดหนึ่ง วินะครับความแม่นยำ skill สามสิบ skill แรกตัวนี้นะครับก็คือยกเลิกทักษะอมตะยกเลิก buff ของศัตรูนะครับและทำให้ชะงักเก้าวิ บอกได้เลยนะครับว่าทำให้ชะงักเก้าวิเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวปั่นป่วนจริงๆคล้ายๆโคดี้สล็อตเลยและ skill สองนะครับเป็นสร้าง barrier เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ส่งพรรคพวกหนึ่งตัวไปยังด้านหน้าซึ่งตัวนี้ไม่มี damage นะครับผมความสามารถนะความสามารถหนึ่งนะฮะก็คือต่อต้านใช้แร่ธาตุเพิ่มขึ้นต่อต้านแร่พันธุ์แร่พันธุ์ไม่สามารถติดตัวนี้ได้เนาะแล้วก็อันนี้ถือว่าน่าสนใจมากเลยก็คือกระเด็นถอยหลังเมื่อออกปฏิบัติการบวกไหวพริบเนาะบวกคืออะไรนะครับก็คือคล้ายๆแบบ plus เนาะรูปบวกก็คือเหมือนแบบบวกขึ้น จากแบบปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีรูปบวกอาจจะเป็นสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องข้อมูลเนี่ยผมไม่ได้ไปเช็คว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์แต่มันดีกว่าแน่นอนถ้าเกิดใครใช้อย่างเลมใช้อย่างไทจิอยู่อย่างเงี้ยนะก็เนี่ยแหละอันเนี้ยน่าจะดีกว่าเพราะว่ามีคำว่าบวกบอกเลยว่าปล่อยออกมานะครับก็จะทำให้ไหวพริบเนี่ยติดสถานะกระเด็นนะครับเออติดกระเด็นนี่อ่ากระเด็นไปด้านหลังและยกเลิกบาเรียทักษะน่าสนใจมากนะครับเออ อ่าแล้วก็ skill ความสามารถเก้าดาวนะครับคุณแฮปปี้เปิดได้ร่างโคลนบวกโอ้โหตึงเลยนะแต่น่าเสียดายครับที่ยังไม่ได้ทำในส่วนของพรสวรรค์เนาะซึ่งพรสวรรค์นะครับ skill หนึ่งของเขาก็คือระหว่างการต่อสู้จะเพิ่มผลลัพธ์ทำให้ชะงักทักษะอีกสี่วิ เออต่อศัตรูที่มีพลังชีวิตสามสิบขึ้นไปเออ นั่นแหละ แล้วก็ทักษะสองต้าน skill ทักษะสามพลังโจมตีกายทักษะสี่พลังชีวิตอีก สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Brown ตัวนี้เนี่ยจะอึดขนาดไหน เพราะว่า damage เขาไม่มีอยู่แล้ว เออ ถ้าการรีวิวเราต้องไปรีวิวแบบ อ่า สองตัว สามตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน อ่ะ มาด่านนี้เลยเป็นยังไงนะครับ การตีธรรมดาของเขา อ่ะ แร่ธาตุนะครับ อยู่ในเดือนเนาะ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่านะครับ ซึ่งนี่ฮะ โอ้โห มาถึง skill เขาค่อนข้างน่ารักเนาะ อ่า กวนๆดี อ่า นี่หยิบหนอนมาตี หยิบหนอนมาตี แล้วก็ปึ๊บ ตี ตี อ่า เห็นไหม ประมาณนี้นะครับ อ่า อ่ะ ปึ๊บ อ่ะ ผมก็ติด buff เยอะ ถามว่าถึกไหม ถึกเนาะ ถึกอยู่แล้วนะครับ นี่ ถึกอยู่แล้ว อ่า ถึกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตัวละครนี้นะครับ คือถ้าทดสอบเดี่ยวๆเนี่ย ผมพูดตามตรงเลยว่ามันไม่ได้เก่งหรอก แต่อาจจะทดสอบในเรื่องของความอึดได้นะ เออ แต่ตัวละครเนี่ย หลายๆคนเห็นบน top ตำนานติดทีมกัน เลยคิดว่า เฮ้ย มันเก่งไหม อ่า มันเก่งหรือเปล่าตัวละครนี้ทำไม top ตำนานแบบเล่นกันเยอะ มีแบบ มี อ่า เกือบทุกทีมนะครับ เออ ซึ่งมันเก่งใช่ไหม อ่า ถ้าในมุมแบบเล่นกับตัวรอบข้างที่เก่งเยอะๆอะ ตัวละครนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ ที่น่าปั้นเนาะ เก้าดาว max อันนี้ผมไปศึกษานอกรอบมาแล้ว ก็คือไปดู skill ดูช่องหลายๆช่องรีวิวนะครับ ได้เห็นมาก่อนแล้ว แล้วค่อยมาทำรีวิวเองเนาะ ก็คือเดี๋ยวผมจะพูดเลยว่ามันเด่นยังไงนะ แล้วเหมาะกับใครบ้างสำหรับตัวนี้เนาะ ก็เบื้องต้นเลยเนี่ย หลายๆทีมบางคนเห็นว่า เฮ้ย มันเก่งอะ ติด top ตำนานเกือบทุกทีมเลย เก้าดาว max เราปั้น เก้าดาว max เล่นบ้างดีกว่า แต่สุดท้ายแล้ว เฮ้ย ทำไมมันถึงสู้ตัวนี้ไม่ได้ มันไม่ได้เก่งอย่างที่คิด ก็ที่มันไม่น่าสนใจหนึ่งเลย เพราะไม่มี damage ในตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่จะทำตัวละครเนี่ย เก้าดาว max ตัวแรกเนี่ย ผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีสักเท่าไหร่ในการทำ เก้าดาว max ตัวแรกเนาะ เพราะว่าการทำตัวเนี่ย เก้าดาว max ตัวแรกเนี่ย มันได้แค่ความอึด ถ้าเราไม่มีดา damage ไปสู้กับเขายังไงความถึกของมันเนี่ย เดี๋ยวมันก็ต้องลดลงไปเรื่อยๆ สู้ไม่ได้ อารมณ์เหมือนเราแบบ fight กันอะ แล้วเรามีแต่แท้งอะ แต่เขามี damage แล้วเขามีอาจจะมีแท้งไม่ ไม่ ไม่แข็งแต่มีแท้ง แล้วก็มี damage ซึ่งเราแท้งอย่างเดียวเลย เขาก็สะสม damage ตีเราเจาะแตกเรื่อยๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปปั้นตัว damage ก่อน เราก็จะมี damage ไปแข่งกับเขาละ ทีนี้ก็วัดแล้วว่าแท้งใครดีกว่ากัน อ่า หรือ damage ใครมากกว่ากันนะฮะ แนะนำปั้นตัว damage ก่อนเนาะ ไม่เหมาะกับการปั้นเก้าดาว max ตัวแรกนะครับ แต่ skill เขามีประโยชน์มากในการ buff ในการส่งเนี่ย skill เนี่ยนะฮะ อ่า ในการเนี่ยส่งพรรคพวกหนึ่งตัวไปด้านหน้าเนี่ย ก็ถามว่าดีไหม ก็ผมคิดว่ามันต้องดูว่ามันส่งแบบสุ่มหรือว่าส่งแบบตัวระยะใกล้ตัวเขา เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ตรงนี้จะได้เห็นกันชัดๆเนาะว่าการส่งเนี่ยเขาสุ่มส่งไหม หรือเขาแบบส่งเฉพาะแบบตัวละครที่ อยู่ใกล้ตัวเขานะ ถ้าเกิดว่าเขาแบบเป็นการระบบแบบสุ่มอย่างเงี้ยก็อ่ะก็ต้องทำใจ ถ้าแบบไหวพริบโดนโดดไปด้านหน้า ถ้าไปเจอตัว damage อาจจะหายเนาะ แต่ถ้าเกิดแท้งเราเนี่ยโยนไปด้านหน้า มันก็เหมือนตัวกระโดดอีกหนึ่งตัว ที่แบบอย่างเอเรนกระโดดไปรับ damage ตัวเดียวนะ อย่าง อ่าในส่วนของเขาเรียกว่าอะไรนะ อย่าง อย่างในส่วนของ อ่าตัวมา อ่ามาจิโร่ อ่ามาจิโร่น้ำที่กระโดดไปรับ damage นะ หรือจะเป็นตัวเชียร์ซองแมนที่เพิ่งผ่านไปเนี่ย ก็กระโดดไปรับ damage เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวผมจะพยายามเอาตัวละครที่ อ่า ไอ้นี่หน่อยละกันนะฮะ ให้มันแบบมีหลายๆแบบนะครับ มีพลัง มีว่องไวเนาะ จะได้เห็นระยะยืนว่าเขาจะเอาตัวละครไหนเป็นด้านหน้าบ้างนะครับ อ่ะ ไม่มีเลย ไหวพริบอย่างเดียว โอเค เราก็กดตรงนี้สิ ว่องไวก่อน อ่ะ ว่องไว แล้วก็พลังนะครับ อ่า พลังหนึ่งตัว ประมาณนี้นะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการที่เขาเนี่ยจะออก skill กระโดดของเขาเนี่ยมันเป็นประมาณไหน เออ มาดูกัน มา ปล่อยไป ปล่อย อ่า นี่นี่นี่ โอ้ นี่นี่นี่ นะ ติดสองตัวนะฮะ เขากระโดด เฮ้ย เขาสามารถกระโดดกันเองได้ด้วยนะ เออ ก็ดีเหมือนกันเนาะ เออ อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวผมปล่อยตัวนี้ก่อน อ่า นี่เขากระโดดแล้ว นี่กระโดดมานี่ละ เออ อ่ะ นี่ อาจจะเป็นระยะไหม การกระโดดของเขานะครับ อ่า นี่ตัว ตัวมูนมาแล้ว นี่ตัวมูนมาเขาละ ก็คือนี่ระยะนี้มาแล้ว เดี๋ยวดูว่าตัวนี้จะมาไหม <chuckles> เออ ไหวพริบตัวนี้จะมาไหม เดี๋ยวมาดูกัน เออ อยากรู้ว่าเขาสุ่ม ระยะภายในแมปกระโดด หรือว่าเป็นระยะรอบตัวเขาเฉยๆ อ่า มาแล้ว อ่า มูนตัวนี้กระโดด อืม เป็นยังไง ปึ๊บ อ่า โอเค อ่า แต่ตัวละครเขามีความถึก อ่า มีความถึกมาก อ่ะ เป็นยังไง กระโดดไหม กระโดดหรือเปล่าเนี่ย <chuckles> เออ จะเอาระยะนี้มาไหม ผมอยากรู้ไง ว่ามันไกลได้ขนาดไหน อืม อันนี้ก็ถือว่าไกลอยู่นะ ถ้าหยิบตัวนี้มาข้างหน้าได้อะ ไม่เห็นเลยนะ แสดงว่าอาจจะเป็นระยะของสายว่องไวเท่านั้นแหละที่เขาจะมีโอกาสหยิบไป แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาตัวแท้งมาเขาน่าจะหยิบตัวแท้งกระโดดเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมลองปล่อยตัวแท้งตัวนี้ไป อ่า อ้าว เรียบร้อยเลย นอนเลย <laughs> นอนเลยโดน skill ไป อ่ะเดี๋ยวปล่อยไปอีก อ่ะ ก็จะเห็นเนาะว่าระยะไม่น่า ไม่น่าดึงได้ โอเค นอนอีกแล้ว คาคุโจ เออ อ่ะ ก็ประมาณนี้ได้ ได้เห็นมากขึ้นเนาะว่า เออ การยกเขายกอะไรยังไง นะ อ่ะ ยัง ยังไม่ได้ไอ้นี่เลย ให้ ให้ ให้ไอ้นี่หน่อยดิ เออ อยากรู้ว่ายกหรือเปล่า ยกไปด้านหน้าไหมนะ ได้ไหม ยกไหมเนี่ย ยกปะ ยกหน่อย โอเค อ่า ยกไหม ยกไปด้านหน้าไหม เรียบร้อย โยน อ่ะ โอเคนะ ผมคิดว่าระยะในการใช้ skill ในการยกตัวข้างหลังไปแนวหน้าเนี่ย น่าจะระยะประมาณสายว่องไวประมาณหนึ่งนะ แต่อาจจะไม่ถึงกับสายไหวพริบ เพราะฉะนั้นก็ดีเนาะ ถ้าเกิดว่าเขาแบบเราปล่อยออกมาเยอะแล้วเขายกไหวพริบเราที่ ทุกคนลองคิดดิ ไหวพริบไกลเราบอสมืด อ่า บอสมืดตัวอะไรพวกเนี้ยที่มันยืนไกลแล้วทำ damage แล้วแบบตัวนี้ยกไปด้านหน้า <laughs> ยกไปให้ตาย ยกไปให้ตาย มันก็จะไม่ดีกับทีมเรา เออ อันนี้ถือว่าดี เต็มที่คือสายว่องไวมีโอกาสไปด้านหน้าเนาะ แต่สายไหวพริบยืนไกลคิดว่าน่าจะไม่มีโอกาส และผมคิดว่าการยกเขาน่าจะอิงกับจากระยะใกล้ตัวเขาที่สุด แล้วค่อยกว้างไปจนสุดระยะที่ ที่เขาเลือกเนาะ อ่ะ ไป เราได้เรียนรู้ skill ของเขาแล้ว เดี๋ยวเราไป test พี วี พี กันเลยดีกว่า อ่ะ อันดับแรกเลยผมอยากรู้มากเลยว่าเจอกับบอสมืด เก้า ดาว max หนึ่งหนึ่ง เนี่ย ใครจะชนะ <laughs> เออ ตัวละครเขาไม่มี damage ด้วยนะครับ ซึ่งเรามองเราก็น่าจะแบบ เฮ้ย มันก็ต้องผลออกมาแล้วอยู่หรือเปล่าว่าใครชนะ แต่เรามาดูกัน ผมวัดเลยบอสมืด เก้า ดาว max เอาอยู่หรือเปล่า เออ อันนี้คืออยากรู้เลย มา เป็นยังไง อันนี้โอ้โห ธาตุติดธาตุด้วย ธาตุไม้กับมืด อวยมืดอีก เห็นไหมฮะ ติด stun ติดชะงัก โอ้โห บอสมืด เอาอะไรไปสู้ก่อนล่ะ เออ นี่ไง เรียบร้อยครับ เดี๋ยวผมจะใส่ตัวแท้งไปอีกหนึ่งตัวให้กับบอสมืดของผมนะ อ่า ผมจะเอาแท้งที่มันไม่เก่งมากอะ อย่างบราวช้าง พรติดพร อ่า เดี๋ยวดูว่าเจอบราวช้างติดพรเนี่ยเป็นยังไง มืดแสงหนึ่ง วี เอส มืดสองตัว และสองตัวนี้ถือว่า meta อยู่นะ บราวช้างกับบอสมืดอะ มาถึงกระโดดแล้ว เดี๋ยวมาดูกัน แล้วเสามืดด้วย เสามืดคือ buff ไปอีก โอ้โห ไม่มีอะไรจะสุดกว่านี้แล้วฮะ เออ เป็นยังไง อ่ะ ไหวหรือเปล่าบอสมืด อ่ะ อ่า ก็จะเห็นนะครับว่านี่เลย โอ้โห ถาม ถามว่าอึดไหม เอานิ้วโป้งไปเลย อึดมาก โอ้โห ปกติ เป็นแสงตัวอื่น ลุงหนวดยิงหายหมดแล้วนี่ช้างกับบอส ช้างกับลุงหนวดอ่ะ เออ ช้างกับบอสมืดอ่ะ โอ้โห ยืนได้ขนาดนี้ เอานิ้วโป้งไปเลย อืม สุดยอดนะ เอานิ้วโป้งไปเลย โอ้โห อ่ะ โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็คลิปนี้ผม test ไม่เยอะแล้วกันนะฮะ test ประมาณนี้แหละ เพราะว่าตัวที่ผมมา test ให้ดูทุกคนน่าจะเห็นละ ต่อให้ผม test ตัวอื่นผลมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะสรุปให้เลยและให้มันแบบ คลิปจบไวๆจะได้ไม่นาน สำหรับ อ่า บาวตัวเนี้ยถามว่าดีไหม ผมพูดเลยนะว่าใครทำเก้าดาว max ได้ มีตัวรอบข้างดี ปั้นได้ครับ บาวตัวนี้เก้าดาว max จากที่ผม test ให้ดูเลยเมื่อกี้เนาะ เสาเป็นเสามืด ผมใช้ทั้งลุงหนวด ใช้ทั้งบราวช้างเอามาแทง สิ่งที่เกิดคือ โอ้โห อึดมาก และยังดันได้เรื่อยๆเลยจนกว่าแบบนานอะ อึดมาก รับ damage บอสมืดไหว เออ ซึ่ง น้อยตัวจริงๆนะฮะ ที่แสงต่อด้วยมืดด้วยกันเองอะ ยังเหนื่อยอะ แต่นี่แบบ สบาย ไม่แปลกใจครับที่ท็อปตำนานใส่กันเกือบทุกทีมเนี่ยแหละ คือข้อดีของเขา แต่อย่างที่ผมบอกไปตอนแรกเลย ผมไปดูมาหลายๆช่อง แล้วก็หลายๆคอมเมนต์เลย ตัวละครนี้นะ ถ้าเกิดเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ หรืออาจจะเป็น Hyper Max เก้าดาว หนึ่งร้อยหกสิบ เนี่ย การใช้งานมันอาจจะไม่ได้อึดแบบนี้ หรืออาจจะแบบเราไม่ได้มีเกียร์ดีๆแบบนี้ใส่เนี่ย แน่นอนฮะ การใช้งานจะไม่ได้แบบนี้เนาะ อ่ะ อย่างคุณแฮปปี้ได้ความสามารถร่างโคลนพัดมันคือสุดไง โอกาสติดสองตัวเยอะขึ้น ยิ่งมีสองตัว สองตัว สองตัวเรื่อยๆ มันก็จะอึดขึ้นอีกเนาะ แต่ ทั้งนี้ทั้งนั้นใครปั้นตัวนี้เก้าดาว max ตัวแรกไม่แนะนำ แต่ถ้ามีตัวรอบข้างสวย แล้วขาดตัวแท้งรับ damage บอสมืดจริงๆเนี่ย ตัวนี้ผมว่าจัดคุ้มนะ เพราะว่าจากที่เห็น หนึ่งครับ มีการโยนตัวเองเนี่ยไปแนวหน้าเรื่อยๆ และตัวเองอึดด้วย หรือไม่อาจจะโยนเพื่อน เพื่อนของเรานะ แต่ผมคิดว่าเนี่ยจากที่เราทดสอบมันจะเป็นคล้ายๆเหมือนวงกลมอะแบบรอบๆตัวเขาก่อน ถ้ารอบตัวเขาไม่มีค่อยๆไล่สเกลไปจนมันหมดวงของเขา ก็จะไม่มีโอกาส ยกแนวหลังไป แต่ถ้าใครรีวิวหรือเห็นว่ายกแนวหลังไป อันนี้ต้องขออภัยด้วย แต่จากที่ผมรอไม่ยกเจ้าแกะเลย อันนี้ก็เลยไม่รู้ว่ามีโอกาสอาจมีโอกาสยกไหวพริบแหละ แต่อาจจะเป็นระยะของเขาไหมนี่ไม่มั่นใจเหมือนกันเอาประมาณนี้แล้วกันสำหรับบาวแสงโสมเก้าดาวแม็กคิดเห็นยังไงคอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผมบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ